ท่านผู้ชมคลิปนี้คุณป้าสิพามาเบิ่งค่ะเบิ่งเขาเจ้าขูดบักพร้าวค่ะเบิ่งเฮ็ดหยังค่ะก็เพื่อว่าบ้านคุณป้าบ่มีอะนะคุณป้าเลยอยากเบิ่ง <laughs> สมัยนี้สมัยใหม่ล่ะค่ะขูดบักพร้าวนี่สะดวกสบายขึ้นเนาะค่ะเนาะไฟฟ้าแล้วก็มีตัวหมุนแล้วบักพร้าวกับโป๊บักพร้าวเข้าไปใส่มันก็ขูดกูดกูดกูดเลยค่ะบ่มันบ่ได้ต้องนั่งขูดคือจังมีกระต่ายเด้อค่ะเด้อบ่ต้องนั่งพับเพียบเสร็จแล้วก็ไปปั่นค่ะปั่นสมัยนี้ก็ทันสมัยอีกแล้วค่ะท่านบ่ต้องใช้มือบีบแล้วโอ้ยมันสบายเนาะเสร็จแล้วก็สั่งกะละมังเบิ่งว่ามันหนักเท่าใดหนักเท่านั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม พอหนักแล้วเพิ่นก็สิเทแป้งค่ะแป้งแรกที่ต้องใส่คือแป้งข้าวเจ้าเด้อค่ะเด้อนี่บ่ได้หลายเด้อค่ะเด้อเศษ1/4ของแป้งที่ต้องใส่นะคะเนาะอันนี้ก็เพิ่นสิใส่แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันแต่ว่าแป้งมันนี่สิหลายนะคะเป็นถุงเลยค่ะท่านผู้ชมตามด้วยน้ำตาลทรายเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็สิผสมกันนั่นล่ะค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะน้ำตาลทรายแล้วก็มีเกลือเล็กน้อยนะคะ1ช้อนอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าหยัง แหมคุณป้าก็นึกว่ามันสิเค็มมันบ่เค็มค่ะมันก็หวานมันแหมเกลือนี่เฮ็ดมีประโยชน์ได้หลายทางนะคะเนาะเฮ็ดขนมหวานก็ผสมในขนมหวานก็ได้ค่ะ อันนี้ก็มันเกินไปเพิ่นก็สิตักออกหน่อยนึงค่ะบ่หลายนะคะน้ำตาลทรายนะคะเนาะกะด้วยสายตากะด้วยปากเฮาที่เฮาเฮ็ดประจำนี่แหละค่ะท่านผู้ชมบ่ต้องไปเอาปริมาณเพราะว่าอีหลีแล้วคุณป้าก็บ่มักเฮ็ดตามสูตรดอกเสร็จแล้วก็เอาน้ำกะทิเทใส่เด้อค่ะเด้อก็คนแล้วก็บีบก็บี้เพราะว่าแป้งเนี่ยต้องให้มันละลายให้มันเนียนนิ่มมือเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าก่อนเพิ่นสิมา เอาไปนึ่งไหมคะเนาะเพราะว่าอันนี้ที่คุณป้าพามาเบิ่งก็คือขนมสั้นเด้อค่ะเด้อขนมชั้นนะคะท่านผู้ชม ที่เป็นสั้นๆสีขาวสีชมพูหรือสีขาวสีเขียวสินะคะท่านผู้ชมอันนี้เพิ่นมักสีชมพูค่ะขาวชมพูนะคะ เพิ่นก็สิบี้จังซี่ล่ะค่ะบี้ไปเรื่อยมันเข้ากันนะคะเนาะที่เพิ่นใส่มือนี่เพราะว่าเพิ่นบ่ใส่ถุงมือก็เพราะว่ามันสิบี้บ่รู้เรื่องนะคะท่านผู้ชมต้องใส่มืออีหลีเพิ่นสะอาดอยู่แล้วค่ะคุณป้าไปเบิ่งแล้วค่ะบ่ต้องดราม่าเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็กรองค่ะกรองด้วยกระชอนนะคะเนาะแล้วก็แบ่งค่ะแบ่งเป็น2กะละมังเพราะว่าสีหนึ่งเสียนเอาสีชมพูใส่นะคะสีอาหารไอ้สีหนึ่งกับสีธรรมชาติของกะทินี่แหละค่ะนี่ค่ะเพิ่นก็เลยแบ่งกันจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม พอแบ่งกันเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมแบ่งอย่างละครึ่งนะคะเด้อเนี่ยคือสีอาหารนะคะเด้อหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะเนาะบ่แพงหรอกค่ะเป็นการทำขนมที่บ่ลงทุนอีหยังหลายนะคะเนาะแต่ว่าก็ใช้ความอดทนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าขนมชั้นนี่ต้องใช้ความอดทนในการนึ่งนี่ค่ะเนี่ยเพิ่นสิมีถาดอยู่ข้างในเพราะว่าเพิ่นต้องนึ่งให้ร้อนก่อนเด้อค่ะเด้อแล้วก็เทลงไปทีละชั้นค่ะทีละชั้นแต่ว่าอย่าให้สุกหลายค่ะ ต้องตั้งเวลาเด้อค่ะ5 6 7นาทีจังซี่นะคะแล้วก็เทใส่อีกชั้นนึงสลับกันไปเรื่อยๆจังซี่นะคะแล้วก็ออกมาเป็นจังซี่ล่ะค่ะ งามบ่ค่ะแล้วก็รอให้เย็นแล้วก็มาตัดจังซี่ล่ะค่ะตัดเอามีดตัดเด้อค่ะเด้อ คันมีดคมหลายก็ต้องเอาหยังห่อเลยเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันสิบาดมันสิไปบาดถาด <laughs> นี่ค่ะหั่นกะด้วยสายตาเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาเป็น 20-30 ปีแล้วนะคะเนาะเพิ่นก็ชำนาญแล้วเนาะ แล้วก็ตัดจังซี่ล่ะค่ะตอนน้อยๆค่ะเพราะว่าสิไปใส่ในกล่องส่งเขานะคะนะท่านผู้ชมเนาะส่งขายค่ะกล่องละ8บาทเจ้าของร้านเพิ่นก็สิขายไป10บาทค่ะท่านผู้ชมเว้ยเป็นตาแซ่บคุณป้าก็เลยลองซิมเบิ่งอยู่ค่ะ พอใส่กล่องค่ะพอเพิ่นหั่นเสร็จแล้วเพิ่นก็สิใส่กล่องนะคะเนาะใส่กล่องน้อยๆ4ตอนค่ะ4ตอน8บาทเพิ่นส่งนะคะเนาะ ถามว่าได้กำไรหลายบ่บ่ล่ะค่ะพอได้อยู่ได้กินพอได้ส่งลูกเข้าโรงเรียนน่ะค่ะเนาะแต่ว่าเราต้องมีความอดทนค่ะเพราะว่าเราเกิดมาจนเราต้องทำจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมบ่ต้องไปคิดอิหยังมากเนาะพอได้อยู่ได้กินค่ะมีน้อยก็กินน้อยมีหลายก็กินน้อยก็คือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม <laughs> นี่ค่ะเพิ่นแพ็กแล้วค่ะเพิ่นสิไปส่งแล้วค่ะบ่ได้ยากค่ะเฮ็ดง่ายค่ะส่วนผสมก็บ่หลายนะคะเนาะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดอาชีพนี้ก็เฮ็ดได้กินได้ตลอดชีวิตเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ